ค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ My Dear Journey นะคะ เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาชาวสิงห์นะคะ ใน channel ของกวางมาน่าจะเป็นเวลาครึ่งปีแล้วนะคะ ที่กวางไม่ได้ทำมาถึงชาวสิงห์เลยนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้อย่างแรงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ กวางก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะพยายามมาลงให้ครบในทุกๆ สิบสอง ราศีนะคะสำหรับทุกๆเดือนนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์นะ ประจำเดือนเมษายนค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คพลังงานก่อนนะคะขอดูซิว่าภาพรวมนะคะของเพื่อนๆชาวสิงห์นะคะในช่วงเดือนเมษาเป็นยังไงบ้าง เด็กถือดาบนะคะสองเหรียญแล้วก็ The Hermit นะ ก็รู้สึกว่าในช่วงจังหวะเดือนเมษายนสำหรับเพื่อนๆชาวสิงห์นะ เรามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรากำลังเรียนรู้ กูว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังค้นหาตัวตนน่ะสำหรับบางคนเนาะเหมือนกำลังเรียนรู้ความต้องการของตัวเอง หรือสำหรับบางคนเป็นการไปเรียนรู้ชีวิตของใครบางคน คนที่เราสนอกสนใจอ่าก็รู้สึกว่าคนคนนี้บางคนอาจจะไปส่องคนเก่าๆ หรือบางคนไปส่องคนใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เรามีความสงสัยในตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนเนื้อคู่ของเราตั้งแต่ชาติปางไหนหรือเปล่า เราเราสนใจเขานะ แต่เรายังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่านะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ที่เป็นงานใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเราสนอกสนใจนะคะ แล้วก็เราไปให้เวลาในการแบบทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้สิ่งเหล่านั้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเช็คในเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบเจาะลึกกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่เพื่อนๆชาวโสดนะคะ พลังงานของชาวโสดนะคะในช่วงเดือนเมษาในถือเหรียญสิบเหรียญแล้วก็สี่ถ้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ อู้สำหรับบางคนเนี่ยเป็นคนโสดก็จริงแต่มันยังมีความรู้สึกเจ็บปวด บางคนอาจจะเป็นความรู้สึกเครียดแค้น หรือบางคนเนี่ยยังมีอารมณ์ที่คิดถึงคนเก่าๆ แล้วมันก็มันเป็นช่วงเวลาที่เรายังเยียวยาความรู้สึกที่มันเคยมีเก่าๆได้ไม่หมดนะคะ มันก็เลยทำให้มิติในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวโสดชาวสิงห์เนี่ยยังไม่ค่อยได้ขยับไปไหนนะคะ เฮ้ย เพื่อนๆเห็นไหมว่ากวางสับไพ่แล้วนะคะอ่ะ น่ากลัวมากนะ เอาใหม่ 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 กวางขอสับไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิบเหรียญคืออะไรนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวโสดนะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ อ่ะ สับอีกนะคะ สับแล้วก็สับอีกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า สิบเหรียญคืออะไรนะคะ อืม คือก็รู้สึกว่าสำหรับบางคนเนี่ยที่เราไปโฟกัสในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องอื่นๆในชีวิต เพราะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย บางคนอาจจะถึงขั้นว่าเคยแต่งงานแล้ว แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตความรัก ซึ่งก็รู้สึกว่าพลังงานเก่าๆอ่ะยังคงค่อนข้างหลอกหลอนกับชาวสิงห์ หรือถ้าเกิดว่าบางคนที่ไม่ได้มีแฟนเก่าเลย ไม่ได้มีความสัมพันธ์เก่าเลย เราก็ไปสนใจมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน เพราะเรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันทุกครั้งที่เราเปิดโอกาสตัวเองให้ได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆ มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเต็มไปด้วยความเครียด พอเรามีความหวังสุดท้ายความหวังเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปถึงฝั่งฝัน แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพียงผู้เดียว เหลือทิ้งไว้แต่ความเจ็บปวดในจิตใจ มันก็เป็นความสะสมสะสมสะสมที่ทำให้เพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ยมีความรู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆดีกว่า ก็รู้สึกว่าตอนนี้ไพ่พลังงานเหรียญขึ้นเยอะ บางคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่านะคะ ก็รู้สึกว่าทั้งเดือนเลยอะเรา นี่ไงจริงๆด้วย เพราะรู้สึกว่าในเรื่องความรักอะมันเหมือนกับถ้าเราไม่ lucky in love เราก็ขอไปสนใจในเรื่องของการทำงาน เพราะบางคนกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน อ่ะ มันเป็นโอกาสที่บางคนอาจจะเคยอยู่ในภาวะที่เรารู้สึกว่าการงานมันฝืดเคือง การเงินมันฝืดเคืองเนาะ การงานไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพื่อนๆกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่มาปลดล็อกพลังงานที่มันมีความ มันมีความขาด มันมีความฝืดเคืองก่อนหน้านี้นะคะ อืม เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่าไม่มีคนใหม่ๆเข้ามาหาชาวสิงห์จริงๆหรอนะคะ Hangman นะคะ Emperor เก้าเหรียญ ก็รู้สึกว่าพลังงานคนโสด เราเป็นพลังงานคนโสดที่แท้ทรูอะ เราไม่สนใจเลย แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะทำตัวแบบคนที่ไม่ได้แคร์นะคะ เราเป็นคนที่ no สน no care มากๆในช่วงเดือนเมษายนนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กวางมองว่าตัวเราไม่ได้โฟกัส แล้วเราก็มีอย่างอื่นที่ต้องจัดการดูแลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัว เรื่องของงาน ภาระหน้าที่ต่างๆ เรา เราต้องการเป็นเก้าเหรียญนะ ก็รู้สึกว่าเรา เราไปสนใจในเรื่องของการพัฒนาชีวิต ความมั่นคงในชีวิต ความ luxury ไปแบบเก็บเงิน ซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อสิ่งที่อยากได้ ซื้อความสุขให้กับตัวเอง เออ แล้วก็เรา เรานิ่งมากๆแล้วในช่วงเนี้ย เราไม่ได้ไขว่คว้าหาความรัก เราไม่ได้ เราไม่ได้ขาด แต่เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า อยากที่จะไปมอบความรู้สึกดีๆ หรือมอบความรักอะไรให้ใคร มันก็เลยเหมือนกับเราก็เลยไม่ได้ มันก็เลยไม่มีความรัก แล้วกวางก็เห็นว่ามันไม่มีความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ พลังงานเราอาจจะดูแข็งๆอะนะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะ Chariot อืม เพราะก็รู้สึกว่าในเรื่องของการงานเรามันกำลังไปได้ดี แล้วก็ เรากำลังเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะคะ ทีนี้ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสที่เราจะได้ไปพบปะพูดคุยหรือว่าได้ไปเจอคนใหม่ๆ อาจจะมาจากสายงานนี่แหละ แล้วก็มันจะเป็นโอกาสนะ ก็รู้สึกว่าเราจะมีโอกาสที่ได้เจอคนใหม่ๆ จากสังคมเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นสังคมเพื่อนสมัยเรียนก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีตัวเลือก option มากมายเข้ามาหาเราเลยในอนาคตอันใกล้ แต่ว่าณในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยกวางรู้สึกว่าพลังงานของชาวสิงห์ที่เป็นคนโสดจะค่อนข้างแบบเงียบ มัน มันไม่ใช่ว่าเงียบ แต่หมายถึงว่าเราไม่ได้ไปสนใจมากกว่านะคะ มา เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคนคุยนะคะ ขอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวสิงห์ที่มีคนคุยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูพลังงานให้กับชาวสิงห์ที่มีคนคุยหน่อยค่ะ ในช่วงเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างคะ ควีนถ้วย หนึ่งถ้วย แล้วก็ สามไม้เท้า ก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเดือนนะ ตัวเรารักตัวเองมากๆนะคะ คือคนคนนี้เป็นคนที่เราอ่ะมีความรู้สึกดีๆด้วยมากๆนะ แต่มันเหมือนกับว่ามันมีหลายจังหวะเลยอะที่มันมีความ เอ่อ เข้าใจไม่ตรงกัน มีปาก มันไม่เชิงมีปากมีเสียงที่รุนแรง แต่มันเหมือนกับว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันคิดไม่ตรงกัน มีความขัดแย้งกัน แล้วก็ทุกครั้งที่มีความขัดแย้งกัน มันก็จะเงียบหายกันไป แล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาใหม่ มันเป็นไซเคิลแบบนี้ มันเป็นลูปแบบนี้มานานแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มันอึดอัดจังเลย มัน มันเหมือนกับว่าจะเดินหน้าไปก็ไปไม่สุด จะถอยหลัง มันก็ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่อยากที่จะแยกย้ายจากกัน เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเดือนน่ะ สถานการณ์จากเมื่อก่อนเนี่ย ที่มันเป็นลิ้นกับฟันมาแบบไหน ในช่วงต้นเดือนก็จะยังมีลักษณะที่ มี มีความแบบ ได้มีลับฝีปากกันอยู่มากพอสมควร แต่ข้อดีของชาวสิงห์ที่เป็นคนมีคนคุยในช่วงต้นเดือนคือ เรากลับมารักตัวเองเป็นแล้วอะ ทุกๆครั้งที่มันมีการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าทุกๆครั้งที่มันมีการเข้าใจไม่ตรงกัน เราจะไม่ค่อยเก็บเอามาคิดเหมือนเมื่อก่อน ก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนน่ะ เรารู้สึก มันมีความบั่นทอน แต่ตอนเนี้ยเราเริ่มเข้าใจแล้ว เรา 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 เรารักตัวเองมากพอที่จะ ที่จะปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วก็ไม่ได้แบบเก็บมาคิดหรือเก็บมากังวลอะไรมากนักนะคะ เดี๋ยวกวางขอดูหน่อยนะคะ ว่าในช่วงกลางเดือนนะคะ สถานการณ์ได้ หนึ่งถ้วยนะ หนึ่งถ้วยตรงนี้คืออะไรนะคะ ขอดูหน่อยว่าหนึ่งถ้วยของเพื่อนๆในช่วงสถานการณ์กลางเดือนนะคะ Judgment โอเค ก็รู้สึกว่าในช่วงกลางเดือนน่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยดีขึ้น มันเหมือนกับว่ามีการหันหน้ามาปรับความเข้าใจ แล้วก็มันมีลักษณะของภาพความสม่ำเสมอมากขึ้นในความสัมพันธ์ ซึ่งก็รู้สึกว่าจากก่อนหน้าเนี้ยหรือว่าในช่วงต้นเดือนเองเนี่ย มันมีอาการที่มันเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวคุยเดี๋ยวเงียบอะไรเงี้ย แต่ในช่วงกลางเดือนเนี่ยสถานการณ์ที่อะไรก็ตามที่มันเคยรู้สึกว่าเป็นความเหงา มันความเหน็บหนาวในความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังจะจบลง เพราะเดี๋ยวมันจะมีการได้ คือก็รู้สึกว่าพอมันมีการใส่ ความ เอ่อเขาเรียกดีความ มันมีพลังงานของความเต็มที่ ความใส่เต็มเออแปดเหรียญก็รู้สึกว่าต่างคนต่าง จริงใจ แล้วก็เหมือนหนักแน่นในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น มันก็เลยทำให้ภาพของความสัมพันธ์เนี้ย มันดูเหมือนมันมีโอกาส ก็รู้สึกว่าโอกาสในความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมันมีมากขึ้น แล้วก็ต่างคนต่างเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปกันได้นะคะอืมสถานการณ์ในช่วงกลางเดือนจะดีขึ้น มันเหมือนกับว่ามันมีความเติมเต็มกันมากขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในช่วงปลายเดือนนะคะสามไม้เท้าสามถ้วย หกถ้วยนะคะ Chariot อืม Tower สิบดาบโอเค หรือ อ่านอีกกรณีหนึ่งก็คือสำหรับบางคนที่ เราอาจจะเป็นเราหรือเขาที่มีใครบางคนที่เหมือนกับยังมีคนคุยหลายๆคนเนี่ยมีการเปิด option เปิดตัวเลือกซึ่งก็ไม่แปลก เพราะว่าสถานะมันเป็นคนคุยเนาะก็รู้สึกว่าที่มันดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าคนที่เอ่อยังมีตัวเลือก option เนี่ยรู้สึกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยเราไม่อยากที่จะเสียไป เพราะมันมันมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นที่ไม่สามารถหาได้จากความสัมพันธ์อื่นๆ แล้วก็รู้สึกว่า คนที่มีคนคุยหลายๆคนหรือคนที่ยังเปิดตัวเลือก option อยู่เนี่ยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์อื่นๆ หรือปิดตัวเลือกปิด choice ของตัวเองนะคะแล้วก็ ตั้งใจที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้าแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเลือกแล้วอะเออมีมีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้ที่ตัดสินใจว่าเลือกแล้วว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ มันก็เลยทำให้ภาพของความสัมพันธ์เนี่ยมัน บรรยากาศโดยรวมมันดูดีขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะในช่วงเดือน เมษายนนะความรู้สึกของเขา <laughs> ห้าไม้เท้านะคะหนึ่งเหรียญนะ โอเคสิบไม้เท้าเอาจริงๆเขารู้สึกว่า เขาเห็นโอกาสความสัมพันธ์ได้จริงๆว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดีนะมันสวยงามนะมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราจะสานสัมพันธ์กันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ง่ายเลยเพราะว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวของความแบบ มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้น มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เห็นไม่ตรงกัน แล้วถามว่าขับเคลื่อนไปได้ไหมได้ แต่มันเหนื่อย แต่เขาก็ยังพร้อมที่จะยังเขายังพยายามที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้เนี่ย เพราะเขามีความรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าต่อให้มันจะเถียงกันแค่ไหน ต่อให้มันจะความเห็นไม่ตรงกันแค่ไหน เขาก็ยังรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในบรรดาคนที่เขามีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ตรงกับหน้าไพ่นี้ก็ก็ปล่อยผ่านนะแต่ก็รู้สึกว่าพลังงานมันค่อนข้างชัดว่าอาจจะเป็นเขานี่แหละที่ที่ยังมีคนคุยหลาย ๆ คนอยู่ แต่ว่าไม่ว่าเขาจะมีคนคุยกี่คน ก็รู้สึกว่าเรายังเป็นคนที่เป็น the best เป็น the one นะสำหรับคนที่เขามีคนคุยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำเพื่อนๆชาวสิงห์นะคะ หกดาบนะคะเจ็ดดาบแล้วก็ The World คือสำหรับจริงๆอ่ะสำหรับบางคนที่เคยมีภาวะของการที่มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น หรือว่ามีความโกหก หรือว่ามีมีมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันมีอาการแบบ ลับๆล่อๆในความสัมพันธ์เนี้ยถ้ายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าไปได้ไหมไปได้ เพราะความรู้สึกว่ามันเป็นอดีตไปแล้วไอ้เรื่องเหล่านี้แต่ถ้ามันจะไปได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆต้องยอมละทิ้งนะเราต้องลืมมันไปให้ได้นะ ไม่ใช่ว่าเราแบกมันไปด้วยก็รู้สึกว่าเราต้องยอมจบสิ้นความรู้สึกแย่ๆที่มันเคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วก็ จบสิ่งเก่าซะสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังรออยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางความรู้สึกด้านลบออกไปได้เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะวนลูปแบบเนี้ยมันก็จะกลับมาทะเลาะกันทะเลาะกันเบาะแว้งกัน แล้วก็มันจะเดินหน้าไปไม่ได้ เพราะหนึ่งมันยังมีความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในใจก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับคนที่มีคนคุยชาวสิงห์นะ ขอเก็บไพ่สักครู่นะคะ แล้วก็เรานะคะจะไปต่อกันที่ ชาวสิงห์ที่มีคู่นะคะ อึ๊บขอขยับ ผ้านิดนึงนะคะน้องก็ขยับตามมือกวางนะ ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวสิงห์ที่มีคู่หน่อยค่ะ ใต้สำรับนะคะเป็น The Wheel of Fortune และสิบถ้วยนะก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้น มันมีความรู้สึกที่ปรองดองแล้วก็เป็นครอบเป็นครัวกันมากขึ้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิ <laughs> นะคะอู้พลังงานคล้ายกับคนที่มีคนคุยเลยนะคะ อืม ห้าไม้เท้านะคะเก้าเหรียญแล้วก็เด็กถือเหรียญก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยสถานการณ์ของชาวสิงห์นะก็รู้สึกว่าสำหรับในหลายๆเคสเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคนคุย หรือว่าคนที่มีคู่ระมัดระวังเนาะในช่วงต้นเดือนนะคะระมัดระวังความขัดแย้งหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากมีเสียงกันแต่ก็รู้สึกว่าต่อให้พลังงานที่กวางเห็นมันเหมือนมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนละครหลังข่าวที่ทะเลาะตบตีกันในตอนกลางวันเสร็จแล้วกลางคืนก็แบบ ปุ๊บปั๊บขึ้นเตียงเลย คือมันเป็นแบบว่า ขออภัย คือภาพมันมาแบบนั้นจริงๆก็คือ คือรักแหละ ความรักก็ยังมีอยู่เต็มล้นเลยนะคะ ยังไงความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ยัง มันก็ยังมั่นคงเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือน Empress น่ะ แล้วก็เป็นเก้าถ้วยด้วย แล้วก็เป็น King ดาบ คือชัดเจนน่ะว่ายังไงความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่อยากจะทิ้งไปไหน แต่มันก็ มันก็อารมณ์เหมือนคนเป็นคู่นะลิ้นกับฟัน มันก็ยังมีเรื่องราวขัดแย้ง ทีนี้ไพ่อยากจะเตือนว่าในช่วงต้นเดือนระมัดระวัง ระมัดระวังอารมณ์และกัน ก็รู้สึกว่ามันจะมีความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ในช่วงกลางกลางเดือนนะ โอ้ เก้าเหรียญนะคะ ในถือเหรียญห้าถ้วย The Devil มีใครบางคนในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ทำตัวเหมือนเป็นคนโสดนะคะ สวยๆหล่อๆรวยๆที่เหมือนเป็นคนที่ไม่มีภาระผูกพันนะคะ ระมัดระวังว่ามีความหวงความหึง ความหวงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วก็ถ้าใครอยู่ห่างกันเนี่ย ไอความรู้สึกหึงหวงเนี่ย สามารถที่จะทำให้แบบอีกคนนึงเนี่ยสามารถที่จะบึ่งรถเพื่อมาหาได้เลย ต่อให้จะไกลระยะทางแค่ไหนนะคะ เออ ก็รู้สึกว่ามันมีภาพของการที่มันมีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเราหรือเขาที่ดูมีออร่าดูโดดเด่นมากๆ แล้วก็เป็นที่หมายตาต้องใจหรืออาจจะมีคนมาพยายามมาเตาะ อาจจะเป็นคนที่มาเตาะจากสายงานนี่แหละ ซึ่งมันทำให้คู่ของเราหรือว่า เรานี่แหละไปหึงเขาหรือเขาหึงเราสักคนหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็มันมีแบบว่า คือมันแบบมันหึงและหวง แล้วก็รู้สึกว่านี่เป็นคนของเราอ่ะ มันเป็นเนื้อคู่ของเรา เราจะไม่ยอมปล่อยให้ใครนะคะ ระมัดระวังนะทีนี้ช่วงสถานการณ์ในช่วงปลายเดือนนะคะ ได้เด็กถือเหรียญนะ ขยายได้หนึ่งเหรียญ โอเค ก็รู้สึกว่าในช่วงปลายปลายเดือนเนี่ย ในกวางสัมผัสได้จริงๆนะ ว่าสำหรับชาวสิงห์ที่เป็นคนมีคู่นะคะ ระมัดระวังนะ มันจะมีบางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราก็เป็นไปได้นะ ก็เห็นพลังงานใหม่ๆชัดเจนมากๆเลยอะว่ามีใครบางคนที่อยากที่จะมาหยิบยื่นมิตรภาพดีๆให้กับเรานะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบ เขาดูทนุถนอมเรามากๆเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขามองเห็นเราเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนไอดอลอะ เดี๋ยวความรู้สึกกวางจะเห็นจากหน้าไพ่นะ ทีนี้คู่ของเราเนี่ยเขามีความรู้สึกเสียใจนะ ก็รู้สึกว่าเขารู้ต่อให้เขาจะไม่ได้รู้ในรายละเอียดที่ชัดเจนมากนัก แต่พอเขารู้เรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาจะทำทุกทาง เออ มัน มันเป็นสามดาบ มันเป็นเดฟ มันห้าเหรียญนะ ก็รู้สึกว่า แล้วก็แปดถ้วยอีก เขาน้อยใจมากๆนะ เขามีความรู้สึกที่มันมีความน้อยใจปนเสียใจปนเจ็บปวด จนถึงบางครั้งเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า มัน มันรู้สึกแย่ ถามดูซิว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแย่นะคะ เออ เขา เขารู้สึกแย่เพราะว่าเราดูโดดเด่นจริงๆ แล้วก็มีแต่ผู้คนที่มาให้ความสนใจเราอะ ก็รู้สึกว่าแต่เดี๋ยวสักพักนึงอะ มันอาจจะมีการลักษณะของการที่มีคำพูดบางอย่างที่ชวนทะเลาะด้วยนะคะ จากความหึงความหวง ก็ว่าเขาไม่ได้รู้ทั้ง ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ ไม่ไม่แน่ใจว่าที่หน้าจอมีอะไรมาขวางไหมนะคะเพราะว่าแบตมันจะหมดมันเตือนนะ ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด แต่ ไอ้ยิ่งไอ้ความที่เขาไม่ได้รับรู้ทั้งหมดเนี่ยมันมันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะมีลักษณะที่เหมือน เป็นคำพูดที่มันชวนให้ทะเลาะกันน่ะเออก็ต้องระมัดระวังใจเย็นๆเนาะเพราะว่าก็รู้สึกว่าเพราะว่าเขารักเขาห่วงเราแหละเขาหึงเราแหละมันก็เลยแบบอะนิดหนึ่งอะนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะโอ๊ย ควีนถ้วยนะคะ หกเหรียญนะ โอเค The Sun เขารักเรามากๆ เขารู้สึกว่าเราอะคือแสงสว่างในชีวิตของเขา เป็นเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจ แล้วก็เป็นคนที่เป็นเป็นแสงสว่างอะเราเราเราคือ The Sun The Sun เป็นพลังงานของชาวสิงห์เองด้วยก็รู้สึกว่า เราเป็นแสงสว่างที่ที่เขาไม่สามารถที่จะเสียไปได้แล้วเขาเขาจะยอมเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะคะในช่วง ในช่วงเอ่อเดือนเมษาเขาจะรู้สึกว่าต่อให้ใครจะพยายามมาหยิบยื่นอะไรให้เราเท่าไหร่ เขาจะให้ได้มากกว่า แล้วเขาจะไม่ยอมสูญเสียเราไปเป็นสี่เหรียญเขาจะทำทุกอย่างทุกทางเพื่อเป็นแบบเป็นไม้กั้นที่หน้าประตูอะคือแบบเฝ้าเลยอะเขาเฝ้าเขาห่วงเรามากนะคะในช่วงเดือนเมษาต้องระมัดระวังนะคะ เอ่อระมัดระวังความ <laughs> จะเรียกว่าระมัดระวังระมัดระวังความ ความมีออร่าของเราอะเออมันจะทำให้เขาหึงเขาหวงนะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำชาวสิงห์นะคะ เจ็ดเหรียญนะ Chariot Judgment ความสัมพันธ์เนี้ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีความน่าเบื่อก็รู้สึกว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันแบบมันมันดูน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมันยังไปได้เรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยกวางไม่ได้กวางไม่ได้บอกว่าไพ่ไม่ได้บอกว่ารับประกันว่าคนคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายในชีวิต แต่การที่เราได้มาเรียนรู้สานสัมพันธ์กับคนคนนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเคยทำร่วมกันมาเมื่อไม่รู้อดีตชาติหรือไม่รู้จะอะไรที่ไหนก็ตาม แต่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาวนเวียนเจอเรื่องนี้อยู่ดีต่อให้มันจะไม่ใช่จังหวะเวลานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้หรือได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วความรู้สึกว่าเขารักเรามากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ กวางเห็นแต่ฝั่งของเราเนี่ยที่อาจจะเป็นเรานี่แหละ ที่ทำตัวเหมือนคนโสด เออจนทำให้เขารู้สึกหึงหวง แต่กวางยังไม่เห็นนะว่าเรารักเขามากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆที่กวางฟันธงได้ก็คือเขารักเรามากๆนะก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวสิงห์ที่มีคู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ